ไม่พี่อันนี้
ดูว่ามันไม่มียกหูโทรศัพท์เลย ตรงนี้ก็คือความเป็นจริงนะครับ แต่ว่า ส่วนที่เราดูแลก็คือแค่ว่า มันมีแรงดูดไหมแค่นั้นเอง
อืม
นะครับ แต่ว่า ก็ขอขอบคุณพิธีกรอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ ที่ ได้ไป present นะครับ แล้วก็แนะนำ
ครับ
การดูแลรักษาบำรุง ในเบื้องต้นไปเป็นช่วงๆที่ผมได้เคยเรียนรู้กับท่านมาก่อนนะครับ
ครับ
ครับก็มีแค่นี้ครับผม
แล้วได้ทำบ้างหรือยังครับ
ก็จะมีบ้าง
มีบ้างเนาะ
มี
หรือว่าหลังจากเราทำไปแล้วมันไม่ตันแล้ว
มัน
ตันน้อยลง
ตันน้อยลง
ตันน้อยลงเนาะ
ครับครับครับ
แต่เราจะมีรอบเข้าไปอยู่
โอเคครับถ้ายังไงก็ผมขอติดตามดูด้วย
ได้ครับได้ครับ
ครับครับขอบคุณ
เอาผ่านจาก OR ออกจาก OR แล้วไป ER โอเคขอมือ
ชั้นหนึ่ง ต่อที่
ER หน่อยครับ ขออนุญาตบันทึกวิดีโอนะครับ ไม่มีเสียง
ส่วน ER นะคะ จะเป็นเวรดึกชาร์จแบตเตอรี่พวก infusion pump แล้วก็พวก syringe pump แล้วก็ถอดสายมอนิเตอร์ที่ชาร์จ ที่หัวเตียงคนไข้ทุกเวรดึกนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่นี่จะชาร์จถึงเช้านะคะ คือ 8 ชั่วโมง เวรเช้าจะเป็นคนถอดออกนะคะ
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทุกเวรดึกค่ะ พวกมอนิเตอร์นี่คือจะถือถอดสายออกเลย แต่ว่าพวก infusion pump กับ syringe pump นี่คือจะชาร์จแบตดูว่าเครื่องไหนที่ไม่มีแบตก็เสียบตอนกลางคืนเวรดึก
โอเค
ครบ 8 ชั่วโมงก็ถอดออก
เป็นรายละเอียดครับอันนั้นเป็นลักษณะการทำงานแต่เรื่องแบบเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมี เขาเรียกว่ากลยุทธ์เชิงรุกอาจจะมีช่างเข้าไปช่วยมากขึ้นเพราะว่าอาจจะต้องเราชาร์จแล้วมีเทคนิคในต่างๆเนี่ยเราจะไปทำ CQI ร่วมกันทั้งหมดให้เป็นผลงานเดียวกันนะครับให้พอการแพทย์ให้คนงานมีภาระงานที่สามารถอ้างอิงได้ในเรื่องของแบบนะครับมีโครงการที่ผมเขียนไว้อยู่ ออกจาก OPD ไปที่ ER ไปที่ OPD หน่อยครับ